<laughs> พาเด็กๆ มานาจ้ะพี่น้อง <laughs> มาให้กำลังใจคนสีข้าว นั่น อันนั้นก็อยากไป อยากไป พะยางบ่ได้ โอ้ อันนี้ก็บ่อยากเข้ากล้อง <laughs> เบิ่งเกิบนางงามค่ะพี่น้อง มานาแต่ใส่ส้นสูง โอ้ย ละงึดนำคนงาม <laughs> ฝุ่นแล้ว <laughs> โอ้ ลมเย็นมากพี่น้อง มันอากาศเย็น แบบนี้ต้องใส่เสื้อกันหนาว <laughs> พอได้บรรยากาศเหมือนแบบว่าอากาศหนาว เหมือนพอคิดถึงปากีจั่งซี้นะ เบิ่งพี่น้อง ดอกกัน ดอกบานเที่ยงบ่ ภาษาไทยบ่รู้เด้อจ้ะพี่น้อง แม่นบ่ หรือว่าบานเที่ยงก็ภาษาไทย สวยมากพี่น้อง เหมาะสำหรับเอาฮังผึ้งเฮามาไว้นี่มากเลยพี่น้อง เหมาะสำหรับเอากล่องผึ้งเรามาไว้ที่นี่เลยพี่น้อง อันนี้ดอกบานเที่ยงนี่ มันให้อาหารผึ้งแบบได้ดีมาก ผึ้งมากๆ เลยพี่น้อง กำลังคุยกันอยู่ใกล้บังว่า เราอาจจะย้ายกล่องว่าซั่น โอ้ คุณนาย <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง เราอาจจะย้ายกล่องผึ้งมาไว้นาจ้ะพี่น้อง บ่เว้าภาษาไทยนะ โอ้ เว้าไทยแล้วลิ้นมันบ่ไป พู้นพี่น้อง เจ้ามันเตรียมข้าวเรียบร้อย เดี๋ยวรถสีข้าวก็สิมา มาสีข้าว โอเคจ้ะพี่น้อง ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ